สวัสดีนะครับผม สันทำอะไรอ่ะ วันนี้พามาอยู่กับพี่สันอีกแล้วครับผม โอ
ถ่ายแล้วโคกไม่เบื่อไง
้ ไม่เบื่อพี่
ขนาดเป็นเบื่อชีวิตเองเลยเนี่ย
เบื่อทำไมอ่ะ
โอ้
เบื่อทำไมอ่ะ โอ้ อันนี้ทำอะไรพี่สันเบรกนอกเหรอ
อืม
อู้วินหน้าอะไรเนี่ยเก้า
ครับ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะอ่าไม่มาตรฐานเพราะพี่สันทำวินเองนะฮะทุกคน
หลุดมาหลายอันแล้ว
ไม่มีโบกนะฮะ แตกไปหลายอันแล้ว เออไม่ใช่ อันนี้ที่พี่สันกึงนี่กึงทำอะไร ล่องเบรกเหรอ
อืม
ให้มันจับดีกว่าเดิมอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราไม่กึงได้ไหม
ได้
จะอยู่มันจะอยู่เหมือนที่เราไม่กึงไหม
อยู่เหมือนเดิมอะ ก็อยู่เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิม อ๋อ
กึ่งให้มันดูดี อัพราคาได้อีก
อ๋อ อ๋อ เป็นราคาได้อีก
กึ่งก็ สองพันห้า ทำอะไรกึ่งก็จะเหลือพันห้าเนี่ย
โอ้อัพขึ้นดีจังเลยอ่ะ โอ้โหแค่กึ่งแค่เนี้ย
เออ
โอ้อัพเลยอ่ะ ท่านผู้ชม ก็ไม่มีโบกนะครับผม พี่สันเขาก็จะทำอย่างนี้แหละ
มันมีไงโบกมีไง
เออ พูดยังไงไม่มีโบกวะ ถ้าเรากึงแบบนี้ถ้าเราเบรกมันจะอยู่กว่า อยู่กว่าที่เราไม่กึงใช่ไหม มันจะจับดีกว่าใช่ไหม
อืม
เพราะมันมีร่องเนาะ อืม
เคยเห็นพวกเบรก เอ บี เอส ป่ะ เคยเห็นพวกเบรก เอ บี เอส ป่ะ
ฮะ
มันจะมีร่องอยู่ด้วย
อ๋อ จะเป็นแบบที่เหมือนว่าเขาเจาะรูไว้เหรอ
อ่านั่นแหละ
อ๋อ แบบนั้นเลย
เราเบรกมันก็จะมีเซ็นเซอร์ไง
อันนี้เบรกอะไรนะ
เบรกนอก
เบรก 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 อะไรนะที่พี่สันพูดไปแก
เอ บี เอส
เอ บี เอสนี่
จะมีเซ็นเซอร์นะ
อ่า
เวลาเปิด
อนาคตจะทำเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย
เออ ตัวจับเซ็นเซอร์นะ
เออ ตัวจับเซ็นเซอร์
เออ
อ่า อนาคตนี่ตัวสัตว์เซ็นเซอร์ต้องมีนะครับผม แต่ก็จะอัพราคาขึ้นอีกหน่อย อ่า เบรก A เอ บี เอส เหรอ อืม อยู่นึบ ถ้า ถ้าเบรกจะมีปัญหานี่จะแจ้งเตือนขึ้นหน้า
มัน มันไม่อันตรายเวลาเบรกปกติเราเบรกปั๊บมันจะลากล้อไปใช่ป่ะ
อ่า อ่าอ่า อ่า
มี เอ บี เอส มันจะเบรกจุดจุดจุดเงี้ย
อ๋อแบบระยะ ระยะระยะอ๋อ
ระยะเออ มันจะไม่อันตรายเหมือนเราย่ำนาบางทีนะ
อ่าอ่า
เราเบรกปั๊บตีลังกาไง
อ่า เบรกเบรกเบรกดีเออ
เออมี เอบี เอสมันจะเบรก
เออว่ะ เออ ความคิดดีว่ะพี่ <laughs> อนาคตทำแน่ <laughs> ดูทรงเนี่ย
เอ บี เอส เนี่ย
เออ เอ บี เอส
เอาไว้ย่ำนา
เอาไว้ย่ำนา เอาเวลามือใหม่จะได้ไม่น่าทิ่มเด้ใช่เวลา
เออ เออ
ย่ำนาไปเร็วๆอ่ะ
เออ
เออ
อันนี้สาระ
สาระ <laughs> สาระ
สาระเร็ว
อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง
มัวครับโคก
บ๊ายบายครับสวัสดีครับเออ อยู่กับโคกมันมีสาระหรอก